ข้อความต่างมิติ ข้อความที่ ยี่สิบเจ็ด สถานที่แห่งการเรียนรู้ ในแต่ละชั่วขณะ มนุษย์โลกมีโอกาสที่จะเข้าถึง โลกแห่งความเป็นจริงที่เป็นไปได้ ซึ่งมีอยู่อย่างมากมาย ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะต้องตัดสินใจ เลือกว่าจะทำเช่นนั้นหรือไม่ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว จงมอบโอกาสให้กับตัวเอง ในการรับรู้ว่าในทุกๆการตัดสินใจของพวกคุณ จะทำให้พวกคุณได้ผลลัพธ์ ที่เป็นทางเลือกต่างๆออกมามากมายก่ายกอง ซึ่งโลกแห่งความเป็นจริงแต่ละโลกนั้น มันก็คู่ควรแก่การมีประสบการณ์ด้วยกันทั้งสิ้น มันเป็นเพราะข้อจำกัดในความคิดของพวกคุณเท่านั้นเอง ที่ทำให้พวกคุณคิดว่าอันนั้นต้องดีกว่าอันนี้ พวกคุณคือรูปธรรมชีวิตที่มีความตรงกันข้าม พวกคุณคือรูปธรรมชีวิตที่มีความตรงข้ามกันอยู่อย่างมากมาย เพราะว่าดาวเคราะห์โลกดวงนี้คือสถานที่ในการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันของพวกคุณนั่นเอง หมายเหตุ คำว่าสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันนี้ก็เช่นความดี ความชั่ว ผิด ถูก รวย จน อะไรแบบนี้เป็นต้น จากผู้แปลค่ะ ดังนั้น เป้าหมายของพวกคุณก็คือ การมองให้เห็น สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันเหล่านี้ แล้วโอบกอดพวกมันเอาไว้ทั้งคู่ โดยไม่ไปตัดสิน ชี้ถูกผิด พวกมัน หรือไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย เพราะว่าการไปตัดสินชี้ถูกผิดพวกมันนั้น ก็ยิ่งจะไปทำให้พลังงานของพวกมัน มีความสมบูรณ์ แข็งแรง อยู่ต่อไปอีกเรื่อยๆ ซึ่งก็จะกลายเป็นว่าพวกคุณกำลังหาทำศึก ทั้งภายในและภายนอกอยู่ ในขณะเดียวกัน การตัดสินชี้ถูกผิด จะทำให้พวกคุณติดแงกอยู่ในความขัดแย้งอย่างดิ้นไม่หลุด มันจะทำให้จิตใจของพวกคุณหาความสงบสุขไม่ได้เลย เพราะว่าความสงบสุขจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อพวกคุณเรียนรู้ที่จะโอบกอดเอา หรือยินยอมให้สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันเหล่านั้น เข้ามาอยู่ในสนามพลังงานแห่งการเปลี่ยนรูปแบบอันน่าอัศจรรย์ ที่อยู่ภายในความตระหนักรู้ของหัวใจของพวกคุณเองได้ทั้งคู่เท่านั้น พวกเราอยากจะเสนอเครื่องมืออย่างหนึ่ง ให้แก่พวกคุณ ซึ่งก็คือการคอยเตือนตัวเองเบาๆว่า อย่าไปเข้มงวดกับตัวเอง และกับผู้อื่นมากนัก คือเมื่อใด ที่พวกคุณสังเกตเห็นว่า ตัวเอง กำลังอยู่ในสภาวะ หรืออยู่ในความคิดแห่งการตัดสินที่ถูกผิดอยู่แล้วแล้วก็ ก็ให้ค่อยๆ ปล่อยให้จิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตัวเอง ลอยขึ้นไปสู่ข้างบน เพื่อให้ไปอยู่เหนือความเป็นขั้ว ที่อยู่ตรงข้ามกันเหล่านั้น จนกว่าพวกคุณจะสามารถ มองเห็นได้ว่าพวกมัน ก็คือด้านที่เป็น หน้ามือและหลังมือ ของมือข้างเดียวกันนั่นเอง จงมองให้เห็นว่า พวกมันต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม โปรแกรมเดียวกัน ที่กำลังรันอยู่เท่านั้นเอง จงเข้าไปในหัวใจของตัวเอง และจงนำเอา สิ่งที่ขัดแย้งกันเหล่านั้น หรือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันเหล่านั้น เข้าไปไว้ในนั้นด้วย แล้วปล่อยให้พลังงานของหัวใจของพวกคุณ เปลี่ยนรูปแบบของพลัง ความขัดแย้งนั้นไปให้หมด